ทางอิสราเอลบุกข้ามฝั่งเข้ามายังทางตอนเหนือของ Gaza นายเบนจามิน เนทันยาฮูประธานาธิบดีก็เป็นผู้ออกคำสั่งนะคะ ในช่วงของการสู้รบ 10 วันที่ผ่านมา รัฐบาลอิสราเอลนั้นได้ระดมกำลังทหาร 40,000 นาย มาสมทบกับทหาร 15,000 นายที่ประจำการอยู่แนวชายแดนด้านที่ติดกับ Gaza แล้ว รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลออกแถลงการระบุว่าเป้าหมายของการบุกภาคพื้นดินในครั้งนี้เพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮามาสโดยเน้นทำลายอุโมงค์ที่เชื่อมระหว่างทางเหนือของ Gaza กับอิสราเอล ช่วงสายของเมื่อวานนี้นะคะทั้งฮามาสและก็อิสราเอลนั้นตกลงหยุดยิง 5 ชั่วโมงตามคำร้องขอจากองค์การสหประชาชาติเพื่อเปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์ใน Gaza ได้ออกไปกักตุนข้าวของที่จำเป็นอย่างอาหารและน้ำดื่มแล้วก็ประชาชนนั้นก็แห่กันไปกดเงินจากตู้ ATM นะคะ และก็เมื่อครบ 5 ชั่วโมงตามข้อตกลงหยุดยิง อิสราเอลก็เริ่มการโจมตีอย่างดุเดือดอีกครั้งมีทั้งการส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดทางอากาศมีทั้งการยิงปืนใหญ่ข้ามฝั่งแล้วก็ตามมาด้วยการบุกภาคพื้นดิน ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้นะคะสูญเสียมากที่สุดก็คือในฝั่งของชาวปาเลสไตน์ใน Gaza เสียชีวิตไปแล้ว 231 คนบาดเจ็บมากกว่า 1,700 คน ส่วนในฝั่งของอิสราเอลนั้นมีผู้เสียชีวิตเพียงรายเดียวเท่านั้นค่ะ